สวัสดีครับ สมาชิกสูตรหวยบนดินทุกท่านนะครับ มาพบกับสมาชิกท่านผู้ชมกันในคลิปนี้ผมก็มีเลขเด่นวันอาทิตย์ครับ งวดประจำวันที่ สิบหก พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ลงคลิปให้กับสมาชิกท่านผู้ชมที่กำลังหาข้อมูลแนวทางเลขเด่นนะครับ เป็นเลขเด่นในชุด สอง ตัวล่างครับ ในชุด สอง ตัวล่างบวกกับเลขประจำวันครับ ผมจะนำเลขประจำวันไปชนกับเลขสูตรหลักสิบหลักหน่วย สอง ตัวล่างครับ เพื่อที่จะหาเลขตัวเด่นในชุด สอง ตัวล่างให้กับสมาชิกท่านผู้ชมได้ดูเป็นแนวทางประกอบกันตัดสินใจในการหาซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลนะครับ มาดูเลขสูตรเลขประจำวันครับ เป็นเลขตามตารางทักษะครับ ตารางทักษะเลขประจำวันครับ มีเลขด้วยกันครับ เลขหนึ่ง เลขสอง เลขสี่ เลขห้า เลขแปด เลขหก เลขเจ็ด เลขเก้าครับ หนึ่ง สอง สี่ ห้า หก หนึ่ง สอง สี่ ห้า แปด หก เจ็ด เก้า ครับ มีเลขแปดตัวครับ เป็นเลขประจำวันนะครับ สลากกินแบ่งรัฐบาลในงวดวันที่ สิบหก พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เป็นแนวทางเลขเด่นวันอาทิตย์ครับ ตรงกับวันอาทิตย์เป็นเลขประจำวันอาทิตย์ครับ ผมก็นำเลขประจำวันอาทิตย์มาลงให้กับสมาชิกท่านผู้ชมได้ดูเป็นแนวทางครับ ในงวดล่าสุดนะครับ ในงวดล่าสุดเลขประจำวันซึ่งวันที่สองพฤษภาคมครับ เลขประจำวันอาทิตย์เช่นเดียวกันครับ ในเลขเด่นประจำวันอาทิตย์นะครับ เลขในวันอาทิตย์ก็จะมีเลขหนึ่ง สาม ห้า สอง หก แปด เก้า ครับ เพราะว่าตารางเลขนี้เป็นเลขแนวทางแบบข้างขึ้นข้างแรมครับ ในงวดวันที่สองเป็นข้างแรงครับ เลขที่ออกในตำแหน่งเลขท้ายสองตัวล่างครับ ออกหนึ่งแปดครับ ออกหนึ่งแปดนะครับ มาหนึ่งแปด หนึ่งแปดครับ ในชุดสองตัวบนนี่เข้าสองตัวเดียวครับ ในงวดวันที่สิบหกเช่นเดียวกันครับ เป็นแนวทางอ่านี่เป็นเลขประจำวันแนวทางข้างแรมครับ แนวทางข้างแรม แต่ในงวดวันที่สิบหกพฤษภาคมแนวทางข้างขึ้นนะครับ ได้เลขเด่นนะครับ หนึ่ง สอง สี่ ห้า แปด หก เจ็ด เก้า ครับ มาดูกันครับในเลขแปดตัวครับ จะมาครบทั้ง สามตัวบนและสองตัวล่างหรือไม่ครับแต่แนวนี้แนวสูตรนี้เน้นไปที่เลขท้ายสองตัวล่างครับ เลขท้ายสองตัวล่างจะเดินตามสูตรนี้หรือไม่ครับมาดูวิธีการคิดคำนวณหาเลขเด่น หลักสิบกันก่อนครับเลขท้ายสองตัวล่างทั้งหมดห้าสูตรครับ เมื่อได้เลขเด่นทั้งห้าสูตรก็จะนับแต้มชนทั้งห้าสูตรนะครับเพื่อหาเลขตัวเด่นหลักสิบไปชนกับเลขเด่นหลักหน่วยต่อไปครับ หลักสิบนะครับ หลักสิบในงวดล่าสุดครับเลขท้ายสองตัวล่างงวดล่าสุดออกหนึ่งแปดครับ ออกหนึ่งแปดผมจะหา สูตรนี้เป็นการคำนวณหาเลขเด่น มาแทนตำแหน่งที่เลขหนึ่งครับมาดูครับ สูตรวิธีการคิดการคำนวณหาเลขเด่นหลักสิบล่างครับทั้งหมดห้าสูตรครับ หลักการคิดการคำนวณก็จะนำเลข รางวัลที่หนึ่งเลขท้ายสองตัวล่างเลขท้ายสามตัวล่างมาเป็นแนวทางการคิดการคำนวณในแต่ละสูตรครับ สูตรที่หนึ่งให้นำหลักสิบล่างบวกเลขบวกเลขคงที่คือเลขสี่ครับหลักสิบล่างงวดล่าสุดคือเลขหนึ่งครับบวกด้วยสี่นะครับเท่ากับหนึ่งบวกสี่ครับ สูตรสิบล่างเท่ากับบวกสี่ครับเท่ากับหนึ่งบวกสี่ครับ หนึ่งบวกสี่นะครับมาดูกันครับ มีข้อผิดพลาดนิดนึงครับหนึ่งบวกสี่ครับอ่ะทำไมหนึ่งบวกแปดครับหลักสิบล่างนะครับหลักสิบคือหนึ่งครับ หลักแล้วก็บวกเลขคงที่คือสี่ครับเท่ากับหนึ่งบวกสี่ครับประธานโทษนะครับไม่ใช่หนึ่งบวกแปดครับมาดูกันครับ มาดูกันต่อนะครับ สิบล่างสูตรที่หนึ่งนะครับสิบล่างบวกได้สี่ครับบวกเลขคงที่คือสี่ครับเท่ากับหนึ่งบวกสี่ครับหนึ่งบวกสี่เท่ากับห้าครับ เลขห้านะครับเลขห้าทำสูตรครับได้ห้าก็เขียนห้านะครับห้านับลดหนึ่งแต้มคือสี่ครับบวกเพิ่มอีกสองแต้มคือหกเจ็ดครับ แถวหนึ่งสี่ห้าหกเจ็ดแถวที่สองครับอ่าสี่คู่กับเก้าห้าคู่ศูนย์หกคู่หนึ่งเจ็ดคู่สองครับเป็นสูตรที่ หนึ่งหลักสิบล่างครับเก้าศูนย์หนึ่งสองสี่ห้าหกเจ็ดครับนี่คือสูตรที่หนึ่งครับต่อไปสูตรที่สองครับ สูตรที่สองให้นำหลักพันนะครับบวกหลักสิบล่างครับหลักพันรางวัลที่หนึ่งครับคือหนึ่งครับหลักพันคือหนึ่งครับบวกหลักสิบล่างคือหนึ่งครับเท่ากับหนึ่งบวกหนึ่งครับในสูตรที่ สองครับพันบวกสิบล่างเท่ากับหนึ่งบวกหนึ่งเท่ากับสองครับได้เลขสอง สองทำสูตรครับสองก็นับลดหนึ่งแต้ม คือหนึ่งครับบวกเพิ่มอีกสองแต้มคือสามสี่ครับแถวที่หนึ่ง หนึ่ง สอง สาม สี่แถวที่สองเลขแทนคู่แถวที่หนึ่งนะครับหนึ่งคู่กับหก สองคู่เจ็ด สามคู่แปด สี่คู่เก้าครับย้ายสูตรที่สองครับหนึ่ง สอง สาม สี่ หก เจ็ด แปด เก้าครับต่อไปสูตรที่สามครับสูตรที่สามให้นำหลักสิบล่างบวกหลักหน่วยล่างบวกหลักร้อยสามตัวล่างครั้งที่หนึ่งครับ หลักสิบล่างก็คือหนึ่งครับหลักหน่วยล่างคือแปดครับบวกหลักสิบ บวกหลักร้อยสามตัวล่างครั้งที่หนึ่งก็คือสามครับเท่ากับหนึ่งบวกแปดบวกสามครับในสูตรครับ สิบล่างบวกหน่วยล่างบวกร้อยครั้งที่หนึ่งเท่ากับหนึ่งบวกแปดบวกสาม หนึ่งแปดเท่ากับเก้า เก้าบวกสามเท่ากับสิบสองครับเอาสองตัวหลังเลขทำสูตรครับได้สองก็เขียนสองครับนับลดหนึ่งแต้มคือหนึ่งบวกเพิ่มอีกสองแต้มคือสาม สี่แถวที่หนึ่ง หนึ่ง สอง สาม สี่แถวที่สองเลขแทนคู่แถวที่หนึ่งนะครับหนึ่งคู่หก สองคู่เจ็ด สามคู่แปด สี่คู่กับเก้าย้ายสูตรที่สามครับหนึ่ง สอง สาม สี่ หก เจ็ด แปด เก้าครับ มาดูสูตรที่สี่กันต่อครับ สูตรที่สี่ให้นำหลักร้อยครั้งที่สองเทียบครับ หลักร้อยสามตัวล่างครั้งที่สองครั้งที่สองออกศูนย์หนึ่งแปดครับมาตั้งครับหลักร้อยคือศูนย์ครับหลักร้อยคือศูนย์มาตั้งครับ สูตรที่สี่ครับร้อยครั้งที่สองเทียบเท่ากับศูนย์ตั้งครับศูนย์ได้ศูนย์ก็เขียนศูนย์นับลดหนึ่งแต้มคือเก้าบวกเพิ่มอีกสองแต้มคือหนึ่ง สองแถวที่หนึ่ง เก้า ศูนย์ หนึ่ง สองแถวที่สองเลขแทนคู่แถวที่หนึ่งนะครับเก้าคู่สี่ศูนย์คู่ห้า หนึ่งคู่หก สองคู่เจ็ดครับจะได้สูตรที่สี่ครับเก้า ศูนย์ หนึ่ง สอง สี่ ห้า หก เจ็ดครับต่อไปสูตรที่ห้าครับ สูตรที่ห้าให้นำหลักร้อยสามตัวล่างครั้งที่สามบวกร้อยสามตัวล่างครั้งที่สี่ครับ หลักร้อยสามตัวล่างครั้งที่สามคือสี่ครับบวกร้อยสามตัวล่างครั้งที่สี่คือหนึ่งครับเท่ากับสี่บวกหนึ่งครับในสูตรที่ ห้าครับร้อยครั้งที่สามบวกร้อยครั้งที่สี่เท่ากับสี่บวกหนึ่ง สี่บวกหนึ่งเท่ากับห้าครับได้เลขห้าทำสูตรครับห้าก็เขียนห้าครับ นับลดสองแต้มคือสี่ สามบวกเพิ่มหนึ่งแต้มคือหกครับแถวที่หนึ่ง สาม สี่ ห้า หกแถวที่สองเลขแทนคู่แถวที่หนึ่งนะครับสามคู่แปด สี่คู่เก้า ห้าคู่ศูนย์ หกคู่หนึ่งครับจะได้สูตรที่ห้าครับสาม สี่ ห้า หก แปด เก้า ศูนย์ หนึ่งครับเมื่อได้เลขทั้งห้าสูตรนะครับห้าสูตรการคำนวณก็จะนับแต้มชนทั้งห้าสูตรครับเพื่อหาเลขตัวเด่น หลักสิบบนหลักสิบล่างครับมานับแต้มกันดูนะครับ มานับแต้มแต่เลขหนึ่งครับจะชนกี่สูตรครับเลขหนึ่งครับเลขหนึ่งครับหนึ่งสูตรสองสูตรสามสูตรสี่สูตรห้าสูตรครับเลขหนึ่งชนห้าสูตรนะครับ เลขหนึ่งครับชนห้าสูตรครับปิดตัวที่หนึ่งครับต่อไปเลขสองครับ เลขสองหนึ่งสูตรสองสูตรสามสูตรสี่สูตรสี่สูตรไม่ครบห้าครับเลขสองครับต่อไปเลขสามครับ เลขสามสูตรที่หนึ่งเลขสามไม่มีครับเก้าศูนย์หนึ่งสองสี่ห้าหกเจ็ดไม่มีเลขสามข้ามไปเลยครับต่อไปเลขสี่ครับ เลขสี่หนึ่งสูตรสองสูตรสามสูตรสี่สูตรห้าสูตรครับเลขสี่ห้าสูตรครับ เลขสี่ครับห้าสูตรนะครับต่อไปเลขห้าครับ นับแต้มเลขห้าครับหนึ่งสูตรสูตรที่สองเลขห้าไม่มีครับสูตรหนึ่ง สอง สาม สี่ หก เจ็ด แปด เก้าไม่มีเลขห้าข้ามเลยครับต่อไปเลขหกครับหนึ่งสูตรสองสูตรสามสูตรสี่สูตรห้าสูตรครับเลขหก ชนห้าสูตรครับต่อไปเลขเจ็ดครับ เลขเจ็ดนะครับหนึ่งสูตรสองสูตรสามสูตรสี่สูตรสูตรที่ห้าเลขเจ็ดไม่มีนะครับต่อไปเลขแปดครับสูตรที่หนึ่งเลขแปดไม่มีครับเก้า ศูนย์ หนึ่ง สอง สี่ ห้า หก เจ็ดไม่มีเลขแปดข้ามเลยครับต่อไปเลขเก้าครับ หนึ่งสูตรสองสูตรสามสูตรสี่สูตรห้าสูตรครับ เลขเก้าชนห้าสูตรครับเลขเก้าครับต่อไปเลขศูนย์ครับ เลขศูนย์หนึ่งสูตรสูตรที่สองเลขศูนย์ไม่มีนะครับสูตรที่สามเลขศูนย์ไม่มีครับสรุปตัวเลขนะครับทั้งสิบตัวนะครับ ที่ชนห้าสูตรครับสูตรหนึ่งสูตรสองสูตรสามสูตรสี่สูตรห้าชนห้าสูตรได้เลขเด่นสี่ตัวครับเลขเด่นสี่ตัวมีเลขหนึ่งเลขสี่เลขหกเลขเก้าครับหนึ่ง สี่ หก เก้าครับเลขเด่นสี่ตัวเป็นเลขหลักสิบล่างนะครับหลักสิบล่างใน ชุดเลขหวยวันอาทิตย์นะครับ มาดูสูตรหลักหน่วยกันต่อครับวิธีการคิดการคำนวณหาเลขเด่นหลักหน่วยสองตัวล่างครับในสูตรหลักหน่วยครับ ทั้งหมดมีด้วยกันห้าสูตรนะครับห้าสูตรคิดหลักการคิดการคำนวณครับก็จะ เมื่อได้ครบ คิดคำนวณสูตรได้ห้าสูตรจะนับแต้มชนกันทั้งห้าสูตรครับมาดูสูตรที่หนึ่งนะครับ สูตรที่หนึ่งนะครับให้นำหลักแสนบวกหลักหน่วยล่างครับหลักแสนรางวัลที่หนึ่งคือห้าครับบวกหลักหน่วยล่างคือแปดครับเท่ากับห้าบวกแปดนะครับในสูตรที่หนึ่งครับแสนบวกหน่วยล่างเท่ากับห้าบวกแปด ห้าบวกแปดเท่ากับสิบสามครับสิบสามเอาสามตัวหลังได้ทำสูตรครับได้สามก็เขียนสามนับลดหนึ่งแต้มคือสองบวกเพิ่มอีกสองแต้มคือสี่ ห้าแถวที่หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าแถวที่สองเลขแทนคู่แถวที่หนึ่งนะครับสองคู่เจ็ด สามคู่แปด สี่คู่เก้า ห้าคู่ศูนย์ครับเยสูตรที่หนึ่งครับสอง สาม สี่ ห้า เจ็ด แปด เก้า ศูนย์ครับต่อไปสูตรที่สองครับ ให้นำหลักสิบบนบวกหลักหน่วยล่างครับหลักสิบบนหลักสิบบนก็คือเลขเจ็ดครับบวกหลักหน่วยล่างคือเลขแปดครับเท่ากับเจ็ดบวกแปดนะครับในสูตรที่สองครับสิบบนบวกหน่วยล่างเท่ากับเจ็ดบวกแปด เจ็ดบวกแปดเท่ากับสิบห้าครับเอาห้าตัวหลังเลขทำสูตรนะครับได้ห้าก็เขียนห้า นับลดหนึ่งแต้มคือสี่บวกเพิ่มอีกสองแต้มคือหก เจ็ดแถวที่หนึ่ง สี่ ห้า หก เจ็ดแถวที่สองเลขแทนคู่แถวที่หนึ่งนะครับสี่คู่เก้า ห้าคู่ศูนย์ หกคู่หนึ่ง เจ็ดคู่สองครับในสูตรที่สองครับสี่ ห้า หก เจ็ด เก้า ศูนย์ หนึ่ง สองครับต่อไปสูตรที่สามครับ สูตรที่สามให้นำหลักหน่วยครั้งที่สองบวกหลักหน่วยครั้งที่สามครับหลักหน่วยสามตัวล่างครั้งที่สองคือแปดครับ บวกหลักหน่วยสามตัวล่างครั้งที่สามคือแปดครับเท่ากับแปดบวกแปดนะครับในสูตรที่สามครับหน่วยครั้งที่สองบวกหน่วยครั้งที่สามเท่ากับแปดบวกแปด แปดบวกแปดเท่ากับสิบหกครับได้สิบหกเอาหกตัวหลังเลขทำสูตรนะครับได้หกก็เขียนหก นับลดหนึ่งแต้มคือห้าบวกเพิ่มสองแต้มคือเจ็ด แปดแถวที่หนึ่ง ห้า หก เจ็ด แปดแถวที่สองเลขแทนคู่แถวที่หนึ่งนะครับ ห้าคู่กับศูนย์ หกคู่หนึ่ง เจ็ดคู่สอง แปดคู่กับสามครับเยสูตรที่สามครับห้า หก เจ็ด แปด ศูนย์ หนึ่ง สอง สามครับต่อไปสูตรที่สี่ครับสูตรที่สี่ให้นำหลักหน่วยครั้งที่หนึ่งนะครับหลักหน่วยครั้งที่หนึ่งมาเทียบครับหลักหน่วยครั้งที่หนึ่ง สามตัวล่างครั้งที่หนึ่งคือหกครับหน่วยออกสาม ศูนย์ หกหลักหน่วยครั้งนี้คือหกครับมาตั้งครับอ่า หลักหน่วยครั้งที่หนึ่งเทียบเท่ากับหกครับหกมาตั้งหกได้หกก็เขียนหกนับลดหนึ่งแต้มคือห้าบวกเพิ่มอีกสองแต้มคือเจ็ด แปดแถวที่หนึ่ง ห้า หก เจ็ด แปดแถวที่สองเลขแทนคู่แถวที่หนึ่งนะครับห้าคู่กับศูนย์ หกคู่กับหนึ่ง เจ็ดคู่สอง แปดคู่กับสามครับเยสูตรที่สี่ครับ ห้า หก เจ็ด แปด ศูนย์ หนึ่ง สอง สามครับต่อไปสูตรที่ห้าครับ สูตรที่ห้าให้นำหลักสิบล่างบวกหลักหน่วยล่างบวกเลขคงที่คือสามครับหลักสิบล่างนะครับหลักสิบล่างคือหนึ่งครับบวกหน่วยล่างคือ แปดครับบวกเลขคงที่คือสามเท่ากับหนึ่งบวกแปดบวกสามครับในสูตรที่ห้าครับสิบล่างบวกหน่วยล่างบวกเลขคงที่คือสามเท่ากับหนึ่งบวกแปดบวกสาม หนึ่งบวกแปดเท่ากับเก้า เก้าบวกสามเท่ากับสิบสองครับสิบสองเอาสองเดือนหลังเลขตามสูตรครับได้สองก็เขียนสองนับลดสองแต้มคือหนึ่ง นับลดสองแต้มนับลดสองแต้มคือหนึ่ง ศูนย์บวกเพิ่มอีกนะครับบวกเพิ่มอีกหนึ่งแต้มคือสามครับแถวที่หนึ่ง ศูนย์ หนึ่ง สอง สาม แถวที่สองเลขแทนคู่แถวที่หนึ่งนะครับศูนย์คู่กับห้า หนึ่งคู่หก สองคู่เจ็ด สามคู่แปดครับจะได้สูตรที่ ห้าครับศูนย์ หนึ่ง สอง สาม ห้า หก เจ็ด แปดครับเมื่อได้เลขทั้งห้าสูตรครับสูตรหนึ่งสูตรสองสูตรสามสูตรสี่สูตรห้านับแต้มชนทั้งห้าสูตรครับนับแต้มชนห้าสูตรครับแต่เลขหนึ่งครับเลขหนึ่งสูตรที่หนึ่งเลขหนึ่งไม่มีครับต่อไปเลขสองครับหนึ่งสูตรสองสูตรสามสูตรสี่สูตรห้าสูตรครับเลขสองชนห้าสูตรครับเลขสองครับชนห้าสูตรครับ เลขสองชนห้าสูตรครับต่อไปเลขสามครับหนึ่งสูตร สูตรที่สองเลขสามไม่มีครับสี่ ห้า หก เจ็ด เก้า ศูนย์ หนึ่ง สองไม่มีเลขสามครับต่อไปเลขสี่ครับหนึ่งสูตรสองสูตร สูตรที่สามสูตรที่สี่สูตรที่ห้าไม่มีเลขสี่ครับข้ามไหมครับต่อไปเลขห้าครับ เลขห้าครับหนึ่งสูตรสองสูตรสามสูตรสี่สูตรห้าสูตรครับเลขห้าชนห้าสูตรครับ เลขห้าชนห้าสูตรครับต่อไปเลขหก หกครับ เลขหกสูตรที่หนึ่งเลขหกไม่มีครับสอง สาม สี่ ห้า เจ็ด แปด เก้า ศูนย์ไม่มีเลขหกครับข้ามไปครับต่อไปเลขเจ็ดครับหนึ่งสูตรสองสูตรสามสูตรสี่สูตรห้าสูตรครับเลขเจ็ดชนห้าสูตรครับต่อไปเลขแปดครับเลขแปดนะครับหนึ่งสูตรสูตรที่สองไม่มีเลขแปดครับต่อไปเลขเก้าครับ เลขเก้านะครับอ่าเลขเก้าหนึ่งสูตรสองสูตรสูตรที่สามสูตรที่สี่สูตรห้าเลขเก้าไม่มีครับข้ามเลยครับต่อไปเลขศูนย์ครับ หนึ่งสูตรสองสูตรสามสูตรสี่สูตรห้าสูตรครับเลขศูนย์ชนห้าสูตรครับ ครบสิบตัวเลขครับตัวเลขที่ชนห้าสูตรมีด้วยกันสี่ตัวครับสอง ห้า เจ็ด ศูนย์ครับสอง ห้า เจ็ด ศูนย์นะครับสิบตัวเลขครับนี่คือเลขเด่น หลักสิบหลักหน่วยจากสูตรที่คำนวณได้นะครับสรุปนะครับสรุปเลขเด่นหลักสิบนะครับเลขเด่นสี่ตัวครับชนหน้าสูตรหนึ่ง สี่ หก เก้าครับ หลักหน่วยชนห้าสูตรสี่ตัวครับสอง ห้า เจ็ด ศูนย์ครับผมจะนำเลข หลักสิบหลักหน่วยจับคู่ชุดสองตัวล่างครับมาดูหลักสิบครับ หลักสิบหนึ่ง สี่ หก เก้าครับหนึ่ง สี่ หก เก้าครับหลักสิบครับหนึ่งครับ หนึ่ง สี่ หก เก้าครับ แล้วก็หลักหน่วยครับสอง ห้า เจ็ด ศูนย์ครับสอง สองครับห้าครับ เจ็ดครับศูนย์ครับ สอง ห้า เจ็ด ศูนย์นะครับสอง ห้า เจ็ด ศูนย์ หลักละสี่ตัวครับหลักละสี่ตัวเลขนะครับหลักละสี่ตัวเลข ก็มาดูกันครับหลักละสี่ตัวเลขนะครับผมจะนำไปชนกับเลขกำลังวันนะครับหลักสิบสี่ตัวครับหนึ่ง สี่ หก เก้าครับ ไปชนกับเลขประจำวันครับ หนึ่ง สี่ หก เก้า ครบสามครบสี่ตัวครับหนึ่ง สี่ หก เก้าครบนะครับสี่ตัวครับ หลักหน่วยครับสอง ห้า เจ็ด ศูนย์ สอง ห้า เจ็ด ศูนย์ครับ หลักหน่วยคือสอง ห้า เจ็ดไม่มีเลขศูนย์ครับในกลุ่มนี้มีเลขศูนย์ก็ตัดเลขศูนย์ออกไปตัวเดียวครับ ตัดเลขศูนย์ออกไปตัวเดียวครับตัดเลขศูนย์ออกนะครับ ก็จะได้ หลักหน่วยสามตัวครับสอง ห้า เจ็ดครับสอง ห้า เจ็ด นำมาจับคู่นะครับจับคู่กันนะครับหลักสิบสี่ตัวจับคู่หลักหน่วยสามตัวจะได้ชุดสองตัวล่างดังนี้ครับ มาดูการจับคู่นะครับหลักสิบสี่ตัวหนึ่ง สี่ หก เก้าจับคู่หลักหน่วยสามตัวสอง ห้า เจ็ดครับ ได้ชุดสองตัวล่างดังนี้ครับ จะได้นะครับหนึ่งหลักสิบครับจับคู่หลักหน่วยสามตัวครับจะหนึ่ง สอง หนึ่ง ห้า หนึ่ง เจ็ดครับสี่วางหลักสิบจับคู่หลักหน่วยครับสามตัวครับจะได้สี่ สอง สี่ ห้า สี่ เจ็ด สี่ อ่า สี่ ห้า สี่ เจ็ดครับ หกวางหลักสิบครับจากคู่หลักหน่วยสามตัวครับจะได้หก สอง หก ห้า หก เจ็ดครับเก้าวางหลักสิบจากคู่หลักหน่วยสามตัวครับจะได้เก้า สอง เก้า ห้า เก้า เจ็ดครับทั้งหมดนะครับ มีด้วยกัน สิบสองชุดนะครับสิบสองชุดเป็นชุดเต็มๆนะครับนี่คือ ชุดสองตัวล่างใน หวยเลขเด่นวันอาทิตย์ครับมาลุ้นกันครับในสิบสองชุดนี้ จะเดินตามสูตรนี้หรือไม่ครับ ส่วนแนวทางชุดเด่นครับความน่าจะเป็นนะครับ ในตำแหน่งเลขท้าย สองตัวล่างครับเลขท้ายสองตัวล่างนะครับ เลขท้ายสองตัวล่างในกลุ่มนี้ครับรางวัลที่หนึ่ง ห้าศูนย์หนึ่งสองเจ็ดครับห้าศูนย์หนึ่งสองเจ็ด ไม่น่าจะมาครบนะครับห้าศูนย์หนึ่งสองเจ็ด เลขที่เหลือครับเลขที่เหลือก็มีเลขหนึ่งเลขสองเลขสามครับ สามนะครับเลขสาม สี่ หก แปด เก้า สาม สี่ หก แปด เก้าครับ สาม สี่ หก แปด เก้าครับสาม สี่ หก แปด เก้าในกลุ่มนี้ครับ สาม สี่ หก แปด เก้าความน่าจะเป็นครับ สาม สี่ หก แปด เก้าและในกลุ่มเลขท้ายที่เหลือจากรางวัลที่หนึ่งนะครับ หนึ่ง สอง สาม หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าไม่มีครับเลขห้าครับ เลขห้าครับห้า หก เจ็ด ห้ากับเจ็ดครับ ห้ากับเจ็ดจะต้องมาตัวหนึ่งครับเลขห้ากับเลขเจ็ดครับ ในกลุ่มนี้เลขเด่นเลขเก้าเลขสี่ครับสี่ หก เก้า สี่ หก เก้า เลขเด่นครับแต่ในสูตรนี้ครับความน่าจะเป็นครับผมเน้นไปที่ เลขเก้าครับที่ตำแหน่งเลขเก้ามากกว่าครับ มากเก้ามากกว่าครับเน้นไปที่เก้าหลักสิบครับน่าจะเป็นครับ เก้า สองครับ เก้า สอง เก้า ห้า เก้า เจ็ดครับ เก้า สอง เก้า ห้า เก้า เจ็ด สามชุดเลยครับ เน้นไปที่เลขเก้าครับเก้า สอง เก้า ห้า เก้า เจ็ด สามชุดนี้ชุดไหนเด่นที่สุดก็มารอลุ้นกันนะครับผมจะนำสูตรนี้ครับไปเทียบไปชนกับสูตร ชุดฟันธงอีกครั้งหนึ่งครับเพื่อให้สมาชิกได้ดูเป็นแนวทางนะครับในชุดฟันธง เลขท้ายสองตัวล่างที่เคยเข้าเคยออกนะครับในชุดฟันธงงวดล่าสุดนะครับ งวดล่าสุดในชุดฟันธงสองตัวล่างครับในสูตร ฟันธงสองตัวล่างงวดล่าสุดครับเลขท้ายสองตัวล่างในสูตรชุดฟันธง ที่จะลงคลิปไปนะครับในชุดฟันธงสูตรหลักสิบหลักหน่วยครับ สูตรหลักสิบหลักหน่วยนะครับในชุดฟันธง ที่ผมจับคู่ชุดสองตัวล่างให้สมาชิกดูครับ หลักสิบหลักหน่วยสรุปตัดนะครับตัดแล้วจะเหลือเลขเด่นอยู่ที่ สามชุดครับหนึ่ง แปด หก แปด เก้า แปดครับหนึ่ง แปด หก แปด เก้า แปดผมเน้นไปชุดชุดเดียวก็คือหก แปดไม่มาครับแต่มาเข้าที่หนึ่ง แปดครับมาเข้าที่หนึ่ง แปดในชุดนี้ครับนี่เป็นสูตรชุดฟันธงสองตัวล่างครับในสูตรเดียวกันนะครับ สูตรเดียวกันสูตรเดียวกันผมจะนำเลขเด่นนะครับใน ชุดกลุ่มนี้ครับหวยวันอาทิตย์นะครับเลขเด่นวันอาทิตย์ครับนำไปชนกับสูตรชุดฟันธงอีกครั้งหนึ่งครับแต่ในตัวนี้ครับ สิบสองชุดผมเน้นมาที่เก้าสอง เก้าห้า เก้าเจ็ดครับเลขท้ายสองตัวล่างก็มาลุ้นกันนะครับว่าในสามตัวนี้จะมาตามสูตรหรือไม่หรือจะชน เลขเด่นในสูตรชุดฟันธงหรือไม่ครับเหมือนงวดล่าสุดหรือไม่ครับหนึ่งแปดครับ นี่สมาชิกท่านใดที่มีโชคนะครับถูกเลขท้ายสองตัวล่างหนึ่งแปดก็แสดงความดีใจด้วยครับแสดงความดีใจกับสมาชิกที่มีโชคครับท่านที่ไม่มีโชคก็ต้องมาลุ้นกันต่อไปอีกครับในงวดวันที่สิบหก พฤษภาคมสองพันห้าร้อย หกสิบสี่ครับผมก็จะนำสูตรนะครับเลข เด่นวันอาทิตย์นะครับในชุดสองตัวล่างไปเทียบไปชนกับสูตรชุดฟันธงเพื่อที่จะเป็นตัวเลขตัดให้สมาชิกดูเป็นแนวทางในงวดวันที่สิบหกนะครับสมาชิกท่านผู้ชมทุกท่านนะครับที่เข้ามาติดตามรับชมโปรดใช้การพิจารณญาณในการรับชมก่อนตัดสินใจครับข้อมูลนี้เป็นแนวทางสูตรที่คำนวณขึ้นมานะครับ คำนวณตัวเลขตามสูตรตามสถิติที่เคยเข้าครับมาลุ้นกันว่าในสิบหกชุดนี้ครับในสิบหกในสิบสองชุดนะครับ ชุดเด่นที่ผมสรุปเก้าสอง เก้าห้า เก้าเจ็ดจะมาตามสูตรนี้หรือไม่ก็ต้องมารอลุ้นกันครับนี่คือข้อมูลแนวทางนะครับขอบคุณสมาชิกสูตรหวยบนดินทุกท่านทุกคนทุกกำลังใจนะครับที่เข้ามาติดตามรับชม ชอบแนวทางการคิดคำนวณสูตรหวยที่ผมได้หาข้อมูลแนวทาง เลขเด่นวันอาทิตย์นำเลขสูตรนะครับเลขประจำวัน มาชนกับสูตรหลักสิบหลักหน่วยเลขท้ายสองตัวล่างจับคู่ชุดสองตัวล่างสรุปชุดเด่นให้สมาชิกดูเป็นแนวทางประกอบการตัดสินใจก็ฝากกดติดตามกด subscribe กดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการคิดค้นหาข้อมูลสูตรหวยดีๆเลขเด่นๆลงคลิปให้สมาชิกท่านผู้ชมได้ติดตามรับชมอีกในคลิปต่อไปครับขอสมาชิกทุกท่านทุกคนโชคดีทุกท่านนะครับถูกสลากกินแบ่งรัฐบาลเลขท้ายสองตัวล่างงวดประจำวันที่สิบหกพฤษภาคมสองพันห้าร้อยหกสิบสี่เฮงๆรวยกันทุกคนทุกท่านนะครับพบกันใหม่ในคลิปต่อไปนะครับขอบคุณครับ สวัสดีครับ